สวัสดีค่ะ อ้อยค่ะ รองหนึ่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบหก ค่ะ ชมลีค่ะ รองมิสแกรนด์ สองพันสิบห้า ค่ะ ปุ๊กปิ๊กและซิวตา สองพันสิบห้า ค่ะ ปอไหมมิสแกรนด์ สองพันสิบห้า ค่ะ ใบเตยรองมิสแกรนด์ สองพันสิบห้า ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มโตเป็นสาวเอาเท่าที่จำความได้
ยังไม่เคยมีผู้ชายคนไหนๆเดินเข้ามา
มาบอกว่าชอบว่ารักนั่งกุมมือแล้วจ้องตา ประตูหัวใจเปิด standby ตลอดเวลา
รอให้คนบนฟ้า ช่วยส่งใครมาให้รักที
สวยโสดสวยสดโปรดทีอยากได้ให้รีบมากันทางนี้ คะแนนความสวยเต็มร้อยการันตีก็โตมาจนป่านนี้ ยังไม่ได้ยังไม่โดน ถึงหนูมีมงอยู่บนหัว แต่ไม่มีผัวกันเลยสักคน ถึงหนูมีมงอยู่บนหัว แต่ไม่มีผัวกันเลยสักคน
นั่งทอดสะพานก็แล้วต้องกินแห้วทุกครั้งไป
ไม่รู้นะคู่อยู่ไหนทำไมถึงยังไม่มา
ไม่ได้มากเรื่องเรื่องมากจีบไม่ยากลองดูนะ ประตูหัวใจยังเปิดเอาไว้ตลอดเวลา
รอให้คนบนฟ้า ช่วยส่งใครมาให้รักที
สวยโสดสวยสดโปรดทีอยากได้ให้รีบมากันทางนี้ คะแนนความสวยเต็มร้อยการันตีก็โตมาจนป่านนี้ ยังไม่ได้ยังไม่โดน ถึงหนูมีมงอยู่บนหัว แต่ไม่มีผัวกันเลยสักคน ถึงหนูมีมงอยู่บนหัว แต่ไม่มีผัวกันเลยสักคน
ใครอยากมาคอย take care มาคอยดูแล
ขอแค่มีรักจริงไม่ต้องกลัวโดนทิ้ง
ไม่ได้ตั้งสปงสเปคไม่อยากได้เล็กๆอะ
พอแล้วพอแล้วเลิกอาย
เดี๋ยวไม่ทันรถเที่ยวสุดท้าย สวยโสดสวยสดโปรดทีอยากได้ให้รีบมากันทางนี้ คะแนนความสวยเต็มร้อยการันตีก็โตมาจนป่านนี้ ยังไม่ได้ยังไม่โด ถึงหนูมีมงอยู่บนหัว แต่ไม่มีผัวกันเลยสักคน ถึงหนูมีมงอยู่บนหัว แต่ไม่มีผัวกันเลยสักคน
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ โอ้โห นี่คือเหล่ามิสแกรนด์ไทยแลนด์ที่รวมตัวกันเฉพาะกิจจากโครงการลูกทุ่งนางงามที่เรียงร้อยโดยศิลปินแห่งชาติฝึกสอนมานะฮะ
ครับผม
หลังจากนั้นมาทำเพลงเป็นน้องฝ้ายทำไปแล้ว
ครับ
น้องเตยทำเพลงเร็วไปแล้ว ตอนนี้มารวมกลุ่มเป็นเกิร์ลกรุ๊ปครั้งแรกของลูกทุ่งนางงาม
เกิร์ลกรุ๊ป
ผมขออนุญาต
ทำไมครับ
แนะนำให้รู้จักเจ้าของโครงการคุณณวัฒน์ครับ
ครับผม เชิญครับพี่เชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
ไม่บอกใครเลย ห้าคนเนี้ย เป็นไปอย่างที่พี่คิดไหม
คือเอาจริงๆ ผมยกเครดิตให้กับรายการชุมทางดาวทอง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมมาคิดเพียงแค่ว่า ผมมีน้อง ผมมีนางงาม ผมมีมงกุฎผมอยู่ช่องเจ็ดพี่ครับทำอะไรกับน้องดี แล้วมันก็เป็น ไปเกินกว่าที่ผมคิด คือคือคือไม่รู้จะขอบคุณใครดี ผมมองฝ้ายยังพอมองออก แต่ผมมองห้าคนนี้มองไม่ออก แล้วผมก็เถียงอยู่ตลอดเวลาว่า มันจะไปทางไหนมันจะไปได้เลย ต้องขอบคุณเอ่อเหล่า ปรมาจารย์ ที่เสกของธรรมดาให้กลายเป็นของวิเศษจนจนเราเห็นภาพวันนี้ได้ จะให้ไปร้องที่ไหนบอกเลยเดี๋ยวร้องอีกไปทั่วประเทศเลยดีไหมเนี่ย
ก็เราจะมีคอนเสิร์ตชุมทางดาวทอง
ไปไหนไปกันนะฮะ
นี่อยากจะได้ยินเสียงน้องๆว่าผ่านโครงการนี้มาเนี่ยด้วยความยากลำบาก
อ่า
แต่ละคนรู้สึกอย่างไรบ้างในวันนี้มาในฐานะของศิลปิน
ศิลปินแล้ว
เกิร์ลกรุ๊ปกลุ่มแรกของเมืองไทยที่เป็นนางงาม
ก็ไม่คิดไม่ฝันนะคะว่าพวกเราเนี่ยจะทำเพลงออกมาได้ได้ขนาดนี้ทั้งซ้อมเต้น ทั้งซ้อมร้องนะคะ ก็เราฝึกฝนกันมาเต็มที่นะคะ ได้ความอนุเคราะห์จากพี่นกนะคะ ช่วยขัดเกลาให้พวกเรานะคะ
ทุกเรื่อง
ทั้งในเรื่องเสียงเรื่องอารมณ์การร้องทุกอย่างค่ะ ก็ออกมาเป็นห้าสาวดาวทองอย่างนี้นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะทางบ้านค่ะก็ถ้าเกิดว่า
คิดเอง
ค่ะ
คิดเมื่อกี้เลยป่ะ
ค่ะ
ห้าสาวดาวทองคิดเมื่อกี้หรือคิด
ก็ชุมทางดาวทองไงคะ แล้วก็เอาห้าสาวมารวมกับดาวทองก็เป็นห้าสาวดาวทองไงคะ ดีไหมคะ เออดีค่ะ
ค่ะสำหรับอ้อยนะคะอ้อยไม่คิดว่าตัวอ้อยเนี่ยอยากเป็นนางงาม แต่ไม่คิดว่าเส้นทางนางงามของอ้อยจะต่อยอดไปถึงการเป็นนักร้องได้ แล้วอ้อยแล้วก็เพื่อนๆทั้งสี่คนรู้สึกดีใจที่ได้ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีก็ฝากด้วยนะคะห้าสาวดาวทองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับชนนะคะชนก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบไม่ได้ใกล้ตัวเลยแต่ว่าเราเชื่อว่าการที่เราได้รับโอกาสมาเราก็ต้องทำให้มันเต็มที่ที่สุดก็ฝากทั้งห้าคนเลยนะคะพวกเราก็ทำกันเต็มที่
ฝากกับตานั่นอีกนะ
มีอีกสองคนมีสองคน
สองคนสองคนครับ
เตย
ใบเตยค่ะ
ค่ะหนูก็ก็ขอบคุณนะคะพี่นกแล้วก็พี่นวัดด้วยค่ะ
ใกล้ๆพี่นกนิดนึง
จริงจริงจริง เป็นคนเดียวในกลุ่มที่มีสองเพลงนะ
อ๋อ
ใช่มีเพลงเพลงเนี่ยเพลงอะไรนะเพลง
เดี๋ยวก็สว่าง
เดี๋ยวก็สว่าง
ค่ะเดี๋ยวก็สว่างแล้วอ่ะค่ะแล้วก็เพลงนี้ character ของแต่ละคนค่ะที่แบบเป็นท่อนๆใช่ค่ะ
เรารู้ character ตัวเองเลย
รู้ค่ะ
character ตัวเองเป็นยังไงเออ
อ๋อ character ของหนูก็คือเป็นสาวๆแก่นๆค่ะแมนๆ
น่ารักน่ารัก
จริงๆเขามี character ครบทุกคนเลยนะ
ใช่
แล้วคนนั้นสุดท้ายนะ
สุดท้าย
ปุ๊กปิ๊ก
ปุ๊กปิ๊ก
ออกหน้าออกตามากเลยค่ะ เห็นพี่โอบะตบมือให้หนูเลย
มาทางนี้เลยย้ายมุม
ค่ะปุ๊กปิ๊กค่ะก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้รับโอกาสดีๆจากทางพี่ณวัฒน์ทางพี่นกแล้วก็ทางพี่ๆทีมงานทุกคนแล้วก็ทางรายการชุมทางดาวทองคือจากที่ร้องเพลงไม่เป็นเนี่ยกลายเป็น รักในเสียงเพลงค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะก็อยากจะขอให้ทุกๆท่านนะคะคอยติดตามผลงานพวกเราค่ะห้าสาวดาวทองค่ะ
เอาจริงแล้วนะเนี่ยห้าสาวดาวทอง
ต้องบอกเลยนะว่าเป็นความภาคภูมิใจไม่ใช่แค่ของพี่ณวัฒน์คนเดียวนะคะเป็นความภาคภูมิใจของรายการเราด้วยเนื่องจากว่าเราเห็นกันมาตั้งแต่แรกๆนะทั้งร้องทั้งเต้น
ถือว่าเก่งนะ
มาได้ขนาดนี้
นี่เป็นเพราะความตั้งใจของน้องๆนะครับกลุ่มมิสแกรนด์ที่เข้าโครงการมาถือว่าสำเร็จเสร็จหมดทุกคนแล้ว
ครับผม
นะฮะจริงๆแล้ววัน
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้มีน้องฝ้ายนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่ณวัฒน์นะฮะขอบคุณ
ครับ
ชุมทางดาวทอง